ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำที่เคยครับ พอดีมีลูกค้าถามมาเยอะนะครับอยากได้องค์พญาครุฑนะครับขนาดไม่ใหญ่ เท่าเหรียญบาทผมก็เลยเอามาเทียบกับเหรียญบาทปี2517นะครับเหรียญบาทที่เป็นเหรียญครุฑนะครับข้างหลังเป็นครุฑ นะครับที่รุ่นนี้ที่ วันหนึ่งมีนายพลท่านหนึ่ง นะครับ เข้าไป กราบ ในหลวงรัชกาลที่9ของเราท่านก็ถามว่า เอ๊ะทำไมเธอรอดพ้นอันตรายมาได้เยอะแยะตลอด พกวัตถุมงคลใด นายพลท่านนั้นก็ควักมาให้ดูนะเหรียญบาทนี่ครับ เหรียญบาทท่านห้อยคออยู่ นะเหรียญบาทพญาครุฑก็เลยเป็นที่ฮือฮานะครับเหรียญบาทรุ่นนี้ตามหาตามเก็บกัน นะครับผมก็เลยมาเทียบกับองค์พญาครุฑให้ดูว่าเนี่ยถ้าต้องการ ห้อยพญาครุฑที่มีไซส์ขนาดเดียวกับเหรียญบาทเป็นยังไงก็ขนาดนี้ นะครับผม เหรียญบาทที่เวลาพวกนายพรานเข้าป่านะครับพวกป้องกันอาเพศ ป่าต่างๆนะครับ ภูตผีปีศาจอะไรต่างๆก็จะพกเหรียญเนี่ยครับเข้าไปห้อยติดคอกันไปนะครับผม เรามาว่ากันต่อนะครับ พญาครุฑนะครับรุ่นนี้นะครับ ชื่อรุ่น มหาครุฑจอมราชันนะครับ ออกวัดปางมะกงนะครับ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เมตตาอธิษฐานจิตโดยเจ้าคุณรักนะครับหลวงพ่อรักวัดสุทธาวาสวิปัสสนา นะครับ2563นะครับผ่านมา2 ปีแล้ว นะครับขนาดไม่ใหญ่นะเป็นเนื้อสำริดนะครับผม กำลังห้อยสำหรับผู้หญิงนะครับหรือคนชอบห้อยของเล็กๆนะครับไม่กินทอง นะครับถ้าลูกค้าที่ชอบห้อยแบบเล็กๆนะครับไม่เปลืองทองถ้าใหญ่มากก็จะเปลืองทอง นะข้างหลังก็จะมีตอกโค้ด แล้วก็ตอกหมายเลขนัมเบอร์ไว้ นะครับ สวยนะครับผม ใครที่ดวงโฉลกกับพญาครุฑ นะครับมีอดีตการเคยเกิดเป็นพญาครุฑก็บูชาพญาครุฑดีนะบูชาแล้วก็จะร่ำรวย มาพร้อมกล่องเดิมๆ นะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ